สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คำศรีพาพี่น้องมาตกปลาที่เก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอตกปลาที่คลองลากฆ้อนนะพี่น้องลากฆ้อนนะครับ คลองนี่เลยพี่น้องเนาะ คลองลากฆ้อนครับคำศรีลงเบ็ดไปแล้ว3คันนะครับพี่น้อง เหยื่อที่คำศรีใส่พี่น้องนาโยเหยื่อดีนะครับสูตรปลานิลครับปลาเข็ดนะครับ ใส่ง่ายครับปลากินดีครับพี่น้อง ส่วนตะกร้อคำศรีใส่ตะกร้อเนาะครับ2 เซนนะครับพี่น้อง ตะขอเล็กนะครับเบ็ดเล็กนะครับ โฟมเม็ดหน่อยครับพี่น้อง ปลาสิดูดง่ายนะครับพี่น้อง
ก็ตกดึงมา
มาครับ ได้ที่นี่สองตัวครับ
ได้ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระมัง ปลา
จะดูตอนมันดึงอย่างเดียวแหละ
ครับ
ดูว่าไหมมันกินเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงนิดเดียวตรงเนี้ย
ปลาอย่างนั้นนะโอเคอยู่
ตกไปตรงซุ้มนั่นแหละผมว่าได้ ใช้ฝั่ง ถ้าผมเลือกตกก็ผมเลือกตกตามอ่าวอะไรไม่ตกใจหรอก
แรงปลาเยอะเลยดิ
แยะ ติดแล้วติดแล้ว
เอ้า วะ
อยู่
ไอ้วะ
อยู่ ดึงจุบอีกทีแล้วเมื่อกี้เนี่ย ดึงจุบอีกทีเนี่ยเอาแล้วอยู่แล้วเดี๋ยวผม
ไอ้วะ ระมังนะผมว่านะ
ระมังดึงแรง
โอ้ตัวใหญ่
ใหญ่ แรงมากเลย เนี่ย ดึง มันปล่อยไม่ได้มันลากไปติดไม้ ต้องลงติดไหม
เหยียบตัวเล็ก <laughs> เฮ้ยดึงแรงนะ
มานี่มันดึงแรงเกินวะ มันเหมือนดึงคู่นะ ไม่ใช่ปลาตัวนี้หรอก
เนาะ
ดึงแรงเหลือเกินเมื่อกี้อ่ะ
ดึงแรงนะผมว่านะ
ใช่
ผมนึกว่าตัวใหญ่นะ
บางคนเขาที่เก่งอาจารย์ผมมาลากมาเงี้ยได้ปลาเหลือครึ่งท่อน โดนเล็กกดกัดทันทีเลยอ่ะ
<laughs>
รับ ดีแล้วเบ็ดไม่ขาดบางคนเบ็ดขาดเลย
ครับ
นี่จะไปตกไหนไม่รู้อะแต่ตรงนี้ดี
<laughs>
เนี่ยตรงต้นกล้วยฝั่งนู้นน่ะน่าตก
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อ่ะเอาคันนี้ก่อน
นี่คันนี้ยังบิ๊กน้อยกว่าเนี่ย
ใช่ไหม
น้อยกว่า ปลากระมังแหละ เพลินดีอ่ะ
นี่นะ โอ้โห
เป็นกระมัง
ตรงนี้น่าจะอยู่นะ อยู่ผมว่าตรงนี้กระมังเนี่ยตัวนี้
ละมัง แต่เมื่อกี้เนี่ยใหญ่แน่เลยอย่าหาดึงเบ็ดอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อเลยปล่อยภัยด้วย
ไซส์ใหญ่
ระวัง อีนี่มันดึงแรงเขากับเมื่อกี้อีก
เออ
แรงมากเลยนะไอ้นี่ยังดึงน้อย
เออ
ที่วุบวุบวุบไปตัวใหญ่อะไรแล้วก็เนี่ยมันก็ไปขึ้นตรงนู้นไปยี่สกแน่เลยผมว่า
ใช่ไหม
ใช่ไอ้ยี่สกใหญ่อะกินเมื่อกี้เนี่ยแบบเป็นโลอะที่ดึงอย่างเงี้ย
ทำแดดเดียวอ่ะ
ทอด
ทอด
ให้กรอบ
ไม่งั้นกินไม่ได้
ทอดให้ไปเวียงถึงฝั่งนู้นน่ะนะไอ้ชายมันลึกนะตรงนั้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ จะขึ้นมีฟองอ่ะแสดงว่าปลาดุก
กินนานแล้วนะ มีใครเหยียบหมดแล้ว
อันนี้นานแล้ว โน่นเราเวียงไปใกล้ๆนู่นแหละ กิน นั่นแหละใกล้ๆมันนั่นแหละ มันจะออกมาจากตรงนี้ติดอะไรแล้วน่ะ
เอ๊ะ ไหน
ไม่ใช่ อะไรลอยน้ำอ่ะ
อ๋อขยะ
อย่า
ติดขยะ
ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วนะผมว่านะ
นะ
ติดแล้วนะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ไม่รู้ มันไม่ดัง
มันดึงมันไม่ดังมันดึงสองครั้งแล้ว
เนี่ยติดต่อหรือเปล่า
แต่เบาๆ แต่มันเหมือนมีปลาอยู่นะ ตัวเล็กก็เปล่าไม่รู้
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก
ตัวนี้มากิน
อะไรไปนี่ของวันมาไงครับ
มาไว้ดิมาเอารองเท้า ไม่ได้ลืมหรอก ทิ้งไว้ดิเดี๋ยวไปวิ่งไปวัด พอดีมันมีแข่งวันอาทิตย์หน้าที่ตาพระยา
วิ่งเหรอครับ
ที่วิ่ง
อ๋อ
แข่งวิ่งเทรลไงนี่ไม่เคยวิ่งอะเกิดมาไม่เคยวิ่งอะจะลองดู
ผมเคยไปวิ่ง
เนี่ยมันกินไปยัง ช่วงเวลามันกินมันเป็นเวลากันไหนเวลามันกิน กินเรื่อยๆมันกินเลย สุดลงไปมาสุดอาทิตย์ก่อนผมว่าอยู่นี่ล่ะ
เออ
7 โล
ย่างนี้ล่ะ
มาแบบนี้ละ
ปลาขาวกินอย่างเงี้ย
ป้ากีฬากับป้า เขาเรียกนั่นแหละ
อ่า หางไง ใส่งาม จะหน่อยฮะพี่น้อง เบิ่นสองเลย
คันสีเขียวพี่น้องคันสีน้ำเงินคันสีน้ำเงิน
พี่น้องดู
พี่เขามาใส่ ตุ่มเนาะ ใส่เหยื่ออะไรอะพี่
ใบข้าว
ไว้ข้าวอ๋อโอ้ปลานิลก็เข้าวะปลานิลเข้าวะ
ข้าว
โอ้ สุดยอดเลย
ปลาตะเพียนปลานิลปลากระแห
เออเนาะ อันนั้นเหรอ
ใบข้าวเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อใบข้าวสดๆนี่นะ อ๋อ ใส่ตรงโน้นเนาะ
น่าเพื่อนมันก็ดักไว้ในแถว
เออ แล้วที่ติดขาวๆใช่ไหม
ฮะ
ที่ติดขาวๆใช่ปะ อ๋อ
นู่นน่ะที่หลัก
อ๋อไอ หลักไม้ฝั่งโน้นอ่ะนะ
หลักไม้ฝั่งนั้น
อ๋อ โหถ้ามีตุ้มอย่างเงี้ยใส่สบายเลยเลยเนี่ย
สบาย
เออ ไม่ต้องรอนาน เพิ่นมาใส่ตุ่มพี่น้องเนาะ ตุ่มปลาขาวเพิ่นใส่ใบเขาสั่นเพิ่นว่า สูตรใบเขาใบเขาอาจสิกินเนาะปลากินพืชเนาะ ปลานิ้นปลาตะเพียนนะครับ ปลากระมังพวกนี้เนาะเขากิน เงียบๆพี่น้องห่างๆเนาะ อันนี้ก็ดอกสุดท้ายชุดสุดท้ายแล้วพี่น้องนะคำสีหมดเงียนี่ก็สิกลับบ้านแล้วครับ ปลาก็ได้พอสมควรนะครับ แต่หมายส่วนมากเป็นปลากระมังพี่น้องเนาะปลาขาวปลากระมังครับ ปลาตะเพียนเนาะ ปลาลบเฮาครับพี่น้องวันนี้ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ กลับแล้วครับคำศรีมื้อนี้ ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะ คำศรีจะได้กลับบ้านแล้วครับ กลับไปเฮ็ดป่าครับเนาะครัวป่า จัดการป่าครับเนาะไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อต่อไปครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหากับข้าวเนาะมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้พอได้ไปกินครับพี่น้องเนาะ ไว้พบพ้อกันมื้อหน้าครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ